ประเด็นสัมภาษณ์นะหัวหน้าหัวหน้าสัมภาษณ์ นางไปบอกตอนตอนสัมภาษณ์นะคะ
ผมผมจะอะไรผมจะแถลงแถลงการแถลงข่าวเปิดศูนย์แค่นั้น
ครับ
มันต้องจอดได้
ไม่โอ้ยาย
อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไร
เปิดให้ยายดูหน่อยไอ้หลานก็อะไรก็ดูได้ข่าวนะยายโอ้อยากไปดู
ครับ
มีการสอน
ส่วนส่วนมากนะผมคือคือถ้าอายุขนาดนี้ก็คงแนะนำเกี่ยวกับการ งานที่ ยายมาทำทำข้าวยาไปสายแห
มาก็มากับเรา
ครับปกติเนี่ยยายทำอะไรอยู่บ้าน
จ้า
ที่บ้าน
จ้า
คนส่วนสูงร้อยสามสิบน้ำหนักสี่สิบห้า จบการศึกษามปลายค่ะ
ธรรมดาเนี่ย
ครับเป็นธรรมดา แต่วิธีการวิธีการ
แล้วกะว่าไอ้
เย็บกระเป๋า อเนกประสงค์ค่ะ จากวัสดุเหลือใช้
ไปเรียนที่ฝึกอาชีพนะที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี
ทำงานทางที่ยาย
อ่ะตัวนี้ก่อนค่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตามที่รัฐบาลนะครับของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมีนโยบายที่จะส่งเสริมการมีงานทำให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยนะครับ มีงานทำมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับโดยทางกรมการจัดหางานนะครับก็รับนโยบายตรงนี้มาโดยได้ ทำการ และบริการ
แต่สำหรับออมสินต่างหากนะ ออมสินเนี่ยที่กู้สามคนอ่ะห้าหมื่น ไอ้นั้นต้องมีงาน
ไปถามเรามี ทำอะไรเขาก็รู้แต่นั่นเราเห็นแล้ว
เขาเขาเพื่อขึ้นให้ นายกนะ
คนพิการ นะครับ
ก็ไม่รู้กินไปก็อร่อย
แต่เหมือนกัน
ค่ะเพิ่งถ่ายแล้วไปเดี๋ยวเราพี่แดงถ่ายทีหนึ่งถ้าเป็นขามันจะนิ่งกว่าภาพ
ส่วนคนถ้าถ้าถ้าบุคคลที่ ผู้สมัครงานที่มาใช้บริการนะครับ โดยถ้าถ้าไม่มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ เราก็จะมี manual ก็คือพวกแฟ้มตำ